สวัสดีครับนักเรียนนะครับเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอน เรื่องข้อมูลสารสนเทศต่อนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราเรียนไป นะครับ เหมือนเดิมนะครับพบกับครูนะครับคุณครูวุฒิชัย สาริวงษ์นะครับ ในช่วง <laughs> การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือว่าโควิดนะครับให้นักเรียนนะครับระมัดระวังนะครับในการ ไปไหนมาไหนนะครับ อย่างเช่นคุณครูนะครับที่ตอนนี้ไม่ได้ใส่แมสนะครับ ก็เพราะว่าครูอยู่ที่บ้านของคุณครูเองนะครับ อยู่ในห้องที่เป็นส่วนตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกนะครับ เราต้อง ใส่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวเราเองนะครับ แล้วก็ของสังคมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องข้อมูลสารสนเทศต่อนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการรวบรวมข้อมูลนะครับ เรามาดูขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลนะครับ 1. การกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ 2. วางแผนพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูลนะครับ 3. กำหนดวิธี การรวบรวมข้อมูลนะครับ 4. นะครับค้นหาและรวบรวมข้อมูลนะครับ 5. นะครับสรุปผลข้อมูลนะครับ นี่คือเป็นการ วางแผนเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะทำอะไรในการ รวบรวมข้อมูลบ้างนะครับ เพื่อที่จะง่ายนะครับเราทำเป็นขั้นตอนนะครับเนี่ย การรวบรวมข้อมูลนะครับ การกำหนดวัตถุประสงค์นะครับ สิ่งแรกที่ควรปฏิบัติคือทำการกำหนดขอบข่ายข้อมูลสิ่งที่ต้องการค้นหาก่อนนะครับ เช่น เรื่องพืชนะครับ ส่วนประกอบของพืช การเจริญเติบโตเช่น เราต้องการค้นหาเรื่องของพืชนะครับ เราจะหาเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องส่วนประกอบของพืช การเจริญเติบโต หรือว่าการสืบพันธุ์ระบบสืบพันธุ์ของพืชเนี่ยครับ ต้องกำหนดก่อนนะว่าเราต้องการค้นหาอะไรนะครับ 2นะครับ วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูลนะครับ วิเคราะห์ว่ามีแหล่งข้อมูลใดที่มีข้อมูลที่ต้องการอยู่โดยการเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ 3นะครับกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลนะครับ เลือกที่เหมาะสมกับแหล่งข้อมูลนะครับ โดยมีทั้งหมด 4 วิธีการนะครับ การรวบรวมข้อมูลนะครับ รวบรวมจากการสังเกตนะครับ จากการสอบถาม จากการสำรวจนะครับ แล้วก็จากการรวบรวมข้อมูลจากเอกสารนะครับ เช่นการสังเกตก็จะเป็นการสังเกตพืชนะว่ามีอะไรบ้าง 1 2 3 4 จดบันทึกไว้นะครับ แล้วก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อไปการค้นหาการรวบรวมข้อมูลนะครับ เมื่อเราค้นหาแล้วนะครับ ก็ดำเนินการรวบรวมข้อมูลตามวิธีที่เลือกนะครับ โดยกำหนดสิ่งที่จะต้อง ลงมือปฏิบัตินะครับ 5นะครับสรุปผลนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาประมวลผลนะครับ เปรียบเทียบจับกลุ่มแยกแยะนะครับ เรียงลำดับข้อมูลเพื่อให้กลายเป็นสารสนเทศนะครับ แล้วก็นำเสนอนะครับ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้นักเรียนดู นะครับ สักครู่นะครับ แหล่งค้นหาข้อมูลนะครับ ก็จะมีหลายเว็บไซต์นะครับเช่นยกตัวอย่าง google.com นะครับ sanook.com นะครับ เอาล่ะครับ นั่นก็จะเป็น นะครับคลิปวิดีโอสอนวิธีการค้นหาข้อมูลนะครับ จะเป็นการค้นหาข้อมูลรูปภาพหรือว่าตัวหนังสือนะครับ อาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ ถ้า ดูไม่ทันนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ การประมวลผลข้อมูลนะครับ เป็นการนำข้อมูลที่มีอยู่จำนวนมากมาประมวลผลให้เป็นสารสนเทศก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ ซึ่งการประมวลผลสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ การเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ การเรียงลำดับข้อมูล ครับการจัดกลุ่มข้อมูลนะครับ รวมถึงการแยกแยะข้อมูลนะครับ เพื่อให้ เป็นข้อมูลสารสนเทศที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับ ปูต้องการวิเคราะห์ข้อมูลน้ำหนักและส่วนสูงของนักเรียนชั้นป .5 โดยการเปรียบเทียบข้อมูลกับเกณฑ์มาตรฐานว่านักเรียนคนใดมีน้ำหนักส่วนสูงที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ก็จะได้ข้อมูลนะครับตารางแสดงมาตรฐานของน้ำหนักส่วนสูงตามอายุนะครับ ประมวลผลโดยการวิเคราะห์จับกลุ่มและการคำนวณนะครับ โดยเว็บไซต์ค้นหาข้อมูลเรียกว่า Search Engine นะครับเป็น เช่นเว็บไซต์ Google สามารถค้นหาได้หลายวิธีนะครับ การค้นหาข้อมูล โดยการใช้ keyword นะครับ การหาข้อมูลโดยการใช้ ข้อความสำคัญที่เราต้องการหานั่นเองนะครับ เช่นดอกกล้วยไม้นะครับ การค้นหาข้อมูลตามหมวดหมู่นะครับ คือหมวดหมู่กลุ่มคำที่เราต้องการนะครับ เช่น รูปภาพนะครับ ค้นหาทั้งหมดนะรูปภาพวิดีโอนะครับ หรือสิ่งที่เราต้องการนะครับ คือเราต้องการ ดอกกล้วยไม้นะครับ แต่ถ้าเราจะให้ละเอียดกว่านั้นว่าเราต้องการรูปกล้วยไม้ หรือดอกกล้วยไม้หรือว่า ข้อมูลนะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอนะครับ ก็เข้าไปเลือกนะครับ ตามหมวดหมู่นะครับ อันที่ 3 ค้นหาจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ การค้นหาข้อมูลจาก Search Engine นะครับ หลายแหล่งมาเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อให้เนื้อหาที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือนะครับ ก็จะมีหลายนะครับ ก็จะมี Google Yahoo นะครับ แล้วก็สนุก .com นะครับ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ข้อมูล การเผยแพร่ข้อมูลครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ผู้เขียนข้อมูลนะครับ ปีที่พิมพ์ นะครับ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ อ้างอิง แหล่งที่มานะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้นะครับ คุณครูก็จะมีใบงานมาให้เหมือนดังเช่นเคยนะครับ เป็นการใบงานเรื่องการรวบรวมข้อมูลนะครับ ให้นักเรียน รวบรวมข้อมูลตามขั้นตอนทั้ง 5 ขั้นตอน เพื่อสำรวจประเด็นที่นักเรียนสนใจนะครับ มาคนละ 1 ประเด็น หลังจากนั้นบันทึกอย่างละเอียดนะครับนักเรียนก็มาพิมพ์ว่าข้อ 1 นักเรียนสนใจเรื่องอะไร นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็มากำหนดวัตถุประสงค์ว่า นักเรียนจะหาข้อมูลนี้เพื่ออะไรนะครับ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่ไปหาแล้วนะครับ นักเรียนจะเลือกแหล่งข้อมูลที่ไหนที่จะไปหานะครับ หาในอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ หรือโปรแกรม อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขั้นตอนที่ 3กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลนะครับ อย่างที่คุณครูสอนไปในข้างต้นนะครับลำดับที่ 4ดำเนินการรวบรวมข้อมูล นักเรียนทำยังไงนะครับลำดับที่ 5 สรุปผลข้อมูลยังไงนะครับ แล้วก็ข้อ 2 ให้นักเรียนออกแบบสอบถามเพื่อรวบรวมข้อมูลประเด็นที่นักเรียนกำหนด ลองว่าถ้าไม่ได้หาในอินเทอร์เน็ตแล้วนักเรียนอยากทราบข้อมูลที่กำหนดในข้อ 1 นักเรียนจะทำแบบสอบถามยังไง จะถามเรื่องอะไรบ้าง จะใช้คำถามอะไร ให้เขียนคำถามลงในข้อที่ 2 นะครับ เอาล่ะครับ วันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับเรื่องข้อมูลสารสนเทศนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพนะครับ ปกป้องตัวเองนะครับ เพื่อตัวเองเพื่อสังคมด้วยนะครับ วันนี้คุณครูขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ